สวัสดีครับ กับผม นายทวีศักดิ์ ภักดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนแก้งคร้อวิทยา อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ คนดีศรีจังหวัด ประเภทเด็กหรือเยาวชน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมิ และในด้านการปฏิบัติตนด้านคุณธรรม 5 ประการนั้น มีดังนี้ครับ 1. ด้านความพอเพียง กับผมได้น้อมนำหลักปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ส่งผลให้กระผมได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เยาวชนดีเด่นจังหวัดชัยภูมิ 2. ด้านการมีระเบียบวินัย กระผมให้ความสม่ำเสมอในการเรียนรู้ ทำให้ได้รับรางวัลมากมายจากการสอบแข่งขัน และได้รับรางวัลคนดีศรีจังหวัด 3. ด้านความซื่อสัตย์สุจริต กระผมปฏิบัติตนเป็นผู้ซื่อสัตย์สุจริต ได้รับรางวัลผู้มีความประพฤติดี พุทธศักราช 2565 และ 2566 พุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ 4. การมีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม กระผมได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในเวลาว่างจากการเรียน เช่น กฐินพระราชทาน จิตอาสาพระราชทาน 5. การมีความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีและผู้มีพระคุณ กระผมได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณ ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ ประจำปี 2566 ประเภทนักเรียน ความภาคภูมิใจที่มีต่อคุณค่ามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ด้านศาสนา ด้านศิลปะ ด้านดนตรี ด้านการแสดง และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย นั้นคือการเข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้น ทั้งภายในและนอกจังหวัด กระผมได้ร่วมสืบสานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษได้สืบเนื่องมาอย่างยาวนาน